พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เปลี่ยนความท้อใจเป็นความวางใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับความทุกข์ท้อใจเกิดขึ้นกับเราทั้งหลายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ บางวันก็มีความสุขดีๆตอนเช้าบ่ายมาเย็นมา ก็มีปัญหาความทุกข์ท้อใจเกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าเราเจออะไรในแต่ละวัน บางทีท้อใจเพราะคำคน มีคนมาตำหนิมาพูดใน ภาพลบให้กับเรา บางทีมีคนมาฟื้นฝอยหาตะเข็บ คุยแต่เรื่องขุดคุยเรื่องเก่าเรื่องหลังมาคุยจนทำให้เราเจ็บปวดใจ บางคนก็มาตำหนิในสิ่งที่เราทำผิดพลาดซึ่งเราก็ยอมรับว่าเราผิดจริงเราพลาดจริงแต่ก็ไม่ยอมเลิกรา ก็นำสิ่งเหล่านั้นมาพูดมาคุยทำให้เราเสียหาย หรือบางคนก็มามองดูปมด้อยของชีวิตของเราพูดภาพลบให้กับชีวิตของเรา คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้านั้น พระเยซูคริสต์ได้สอนถึงเรื่องคำพูดของผู้คนว่ามีความรุนแรงเหมือนกับการฆ่าคนเลยทีเดียวแต่หากว่าเราพูดให้พี่น้องท้อใจให้เขาสิ้นกำลังใจนั้นก็มีน้ำหนัก หมายความว่ามีความผิดพอๆกับการที่เราฆ่าคนโดย การลงมือปฏิบัติเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นความท้อใจจากคำพูดก็ไม่ใช่ย่อยทีเดียวนะครับเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่เกิดภาพลบสำหรับผู้คนที่ได้รับคำพูดนั้นนะครับ ซึ่งในทางจิตวิทยาก็ดีในเรื่องของงานที่เราทำกับเด็กนะครับจิตวิทยาเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากการให้กำลังใจกับเด็กการรู้จักชมเด็กหรือการที่ให้การเปรียบเปรยเปรียบว่าเด็กคนนี้ทำไมเก่งแล้วทำไมอีกคนหนึ่งถึงแย่ทำไมถึงไม่เหมือนเขา ลูกของเราทำไม สุดยอดจริงๆยอดแย่อะไรแบบนี้นะครับคือถ้าเราพูดอะไรเปรียบเทียบซึ่งมองในมุมหนึ่งก็ดูเหมือนว่าเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้เขามีแรงกระตุ้นแต่อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็น จุดด่างพร้อยอาจจะเป็นการทำให้เกิดปมในชีวิตเหมือนกับการตีตราในชีวิตของเด็กก็เป็นได้ดังนั้นถ้อยคำคำพูดบางทีมีสองมุมนะครับมีสองคม มีผล เกิดขึ้นได้ทั้งผลดีและก็ผลเสียด้วยต้องระมัดระวังนะครับและความท้อใจจากปัญหาที่แก้ไม่จบ อันนั้นก็เป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราท้อใจได้ ถ้าหากว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของเรา เราก็ พูดตรงๆก็คือมันก็คุ้มค่าในการที่เราจะท้อแท้ใจ หรือน้อยใจผิดหวังในสิ่งที่เรากระทำนั้นก็ถือว่าก็โอเคอยู่ว่าเราได้มีผลในการทำให้เกิดปัญหาทำให้งานมันหรือปัญหามันยุ่งยากซับซ้อนเพราะความผิดพลาดของเราแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรที่จะท้อแท้มากจนเกินไป ซึ่งมันจะทำให้เราหมดกำลังใจในการที่จะกระทำลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆต่อไปนะครับ หรือบางทีความท้อถอยความท้อแท้เกิดขึ้นจากปัญหาที่เราเจออยู่เช่นความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดี สภาพที่ทำอะไรมันก็ล้มเหลว บางคนลงทุน ทำธุรกิจค้าขายเขาก็ขายเหมือนกับเราข้าวเหนียวหมูปิ้งแต่ทำไมเขาดูขายดีขายดีขายดิบขายดีทำข้าวเหนียว มาเท่าไหร่ก็ไม่พอหมูปิ้งหมูย่างหมูไม้เท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ไอเรา เริ่มต้นทำเหมือนกับเขาแทบจะทุกอย่างเราก็ทำแต่ขายไม่ได้เลย อันนี้ก็ทำให้เกิดความท้อถอยบางทีเราพยายามทำไม่ใช่ว่าสันหลังยาวหรือไม่กี่ขี้เกียจหรือไม่สู้งานหรือเกี่ยงงานอะไรก็พยายามอยู่แต่ทำไม ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นเขาก็ขายดิบขายดีแต่เราทำไมเจ๊งอยู่เรื่อยคุณผู้ฟังครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งทำให้เราท้อถอยท้อแท้ได้เหมือนกัน คุณผู้ฟังครับในงานรับใช้พระเจ้าก็เช่นเดียวกันบางครั้งเราก็มีปัญหาในเรื่องนี้ ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนท้อถอยซึ่งถ้าดูจากสถิติในโรคความโรคซึมเศร้าความซึมเศร้าที่เกิดขึ้น สถิติของผู้รับใช้พระเจ้าในต่างประเทศนะครับในประเทศไทยอาจจะยังไม่มีกรณีศึกษาในเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะวิถีชีวิตในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในสังคมไทยอาจจะแตกต่างกับทางฝั่งยุโรปทางตะวันตกเขา ซึ่งเปอร์เซ็นต์หรือจำนวนของผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลที่เผชิญกับโรคซึมเศร้านั้นมีสูงขึ้นทุกวันและมีผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลจำนวนไม่น้อยที่ไม่รู้ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรคุณผู้ฟังครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้วผู้รับใช้พระเจ้าศิษยาภิบาลก็ต้องไปหาหมอที่เป็นจิตแพทย์เพื่อที่จะรับการบำบัดทางจิตเพราะว่ามีความเครียดแล้วก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้เหมือนกับว่าแบกโลกของสมาชิกแบกโลกเอามาไว้ในตัวของตัวเองจนตัวเองนั้นกลายเป็นโรคเจ็บป่วยเพราะปัญหาต่างๆที่แบกมาแล้วแก้ไม่จบ คุณผู้ฟังครับปัญหาความซึมเศร้าต่างๆเหล่านี้หรือปัญหาความท้อถอยเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ซึ่งผมเคยคุยกับพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าร่วมกันว่าซาตานมันฉลาดมาก แม้ว่ามันจะให้เกิดโรคเอดส์ก็ดีหรือโรคเลวร้ายต่างๆเกิดขึ้นกับ มนุษย์ สุดท้ายมนุษย์ก็สามารถที่จะสู้ได้มันไม่สามารถทำลายได้บางคนเจ็บป่วยแม้จะตายแล้วก็ยังสรรเสริญพระเจ้ามันไม่ทำลายความสุขในใจคนได้แม้ว่าจะเป็นเหมือนที่เราเห็นว่าตอนนี้โรคโควิดที่มันระบาดแม้ว่าพี่น้องคริสเตียนหลายท่านผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่านเจ็บป่วยและบางท่านเสียชีวิตแต่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านก็หนุนใจคนมากมายท่านก็ขอบคุณพระเจ้าถวายสรรเสริญพระเจ้ามันไม่สามารถทำลายสันติสุขที่ คนของพระเจ้าได้รับนะครับแต่คุณผู้ฟังเห็นไหมตอนนี้โรคหนึ่งที่ซาตานใช้ในการเข้ามาทำลายชีวิตของพวกเราทั้งหลายนั่นก็คือโรคซึมเศร้ามันเข้ามาทำลายจิตใจ คือจะทำลายจากข้างในของคนจนทำให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ซึ่งเรามีเรื่องราวเหล่านี้เด็กๆที่อยู่ในโครงการที่เราดูแลอยู่หลายคนมีปัญหาเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งอธิษฐานก็แล้วนะครับต้องบำบัดด้วยยาต้องบางครั้งก็ต้องระมัดระวังเลยนะครับเด็กหรือว่าคนที่มีปัญหาซึมเศร้าเขาจะไม่ให้อยู่ใกล้อาวุธของมีคมหรือไม่ให้อยู่คนเดียวอยู่ห่างตาของคนอื่นจะต้องอยู่ในการดูแลเพราะว่าอาจจะคิดสั้นอาจจะมีอะไรมากมายนี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อศาสนาหรือไม่ใช่ศาสนานะครับนี่เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นความเจ็บป่วยทางจิตนี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากผมกำลังคุยอย่างนี้ว่าความซึมเศร้า มาจากความท้อถอยความท้อแท้ความผิดหวังความเหน็ดเหนื่อยในชีวิตไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรเป็นต้นเหตุของความซึมเศร้าความเจ็บป่วยที่มารซาตานกำลังนำเข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันนี้มีเปอร์เซ็นต์ของผู้คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า มากและสูงขึ้นทุกๆวัน คุณผู้ฟังครับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าสิ่งนี้เราจะต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะมีสติปัญญาในการดูแลและในการเอาใจใส่ป้องกันทั้งตัวเราเองครอบครัวและสมาชิกและพี่น้องในสังคมว่าเราขอพระเจ้าเมตตาและเราจะให้พระคำของพระเจ้าเยียวยา ภายในจิตใจของพี่น้องเหล่านั้นได้อย่างไรเราจะต้องมีวิธีการจะต้องเรียนรู้หลักจิตวิทยาและจะต้องอาศัยฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าที่จะช่วยในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับ ที่ผมได้ยกเรื่องนี้มาเกริ่นนำในวันนี้เพราะว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดนั้นผู้เขียนพระธรรมตอนนี้นะครับท่านได้ระบายความทุกข์ใจความท้อใจความรู้สึกผิดหวังต่อพระเจ้าให้กับพระเจ้าฟังและเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าผู้รับใช้พระเจ้าท่านนี้ท่านมีความสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้าละทิ้งเขาไปแล้วหรือ ทำไมพระเจ้าไม่อยู่กับเขาอธิษฐานแล้วทำไมพระเจ้าไม่ตอบและทำไมพระเจ้าปล่อยให้เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างนั้นด้วยตัวเขาเอง เขาสงสัยถึงความรักความจงรักภักดีที่เขามีต่อพระเจ้า ซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เนี่ยมีถึง ห้าหก ครั้งนะครับที่ผู้เขียนได้เขียนถามในเชิงเหมือนคำถามนะครับกับพระเจ้าว่าพระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์นั้นยังอยู่เป็นนิจนั้นยังอยู่หรือที่บอกว่าความรักมั่นคงของพระองค์ที่ไม่หยุดยั้งนั้น ยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าหยุดยั้งไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นคำถามที่ผู้เขียนได้ระบายความทุกข์ใจถามพระเจ้าถามพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราก็เจอแบบนี้ด้วยหลายครั้งเราอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตารักษาความเจ็บป่วยให้กับพี่น้องท่านนี้รักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยให้กับตัวเราเองช่วยเหลือปัญหาในครอบครัวของเราในระหว่างสามีภรรยาในการดำเนินชีวิตของลูกๆในวัยรุ่นขอพระเจ้าดูแลเขาให้เขาเชื่อฟังให้เขารักพระเจ้าให้เขากลับมาหาพระเจ้าแต่แล้วเตลิดหมดเลยทุกอย่างแตกสลายล่มสลายหมดเลยเราถามพระเจ้าพระเจ้าความรักมั่นคงของพระองค์ หยุดยั้งไปแล้วหรือความรักมั่นคงของพระองค์จะอยู่เป็นนิจไม่ใช่หรือคุณผู้ฟังครับเราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเป็นพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเราจะมามาดูว่าผู้เขียนพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ท่านมีความข้องใจคับข้องใจอย่างไรกับพระเจ้าแล้วสุดท้ายท่านได้รับการดูแลจากพระเจ้าอย่างไรบ้างครับ พระธรรมสดุดีบทที่เจ็ดสิบเจ็ดมีใจความดังต่อไปนี้นะครับ ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรงฟังข้าพเจ้า ในวันที่ข้าพเจ้าทุกข์ใจ ข้าพเจ้าแสวงหาองค์เจ้านาย ยามค่ำคืนมือข้าพเจ้าเหยียดไม่หยุดจิตใจข้าพเจ้าไม่รับคำปลอบโยน ข้าพเจ้าระลึกถึงพระเจ้าข้าพเจ้าก็ครวญคราง ข้าพเจ้าตรึกตรองจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็อ่อนระอาไป เสลา พระองค์ทรงจับหนังตาของข้าพเจ้าไว้ไม่ให้ปิด ข้าพเจ้าทุกข์มากจนพูดไม่ออก ข้าพเจ้าพิจารณาถึงวันเก่าๆปีที่นมนานมาแล้ว ข้าพเจ้าระลึกถึงเพลงของข้าพเจ้าในยามค่ำคืน ข้าพเจ้าตรึกตรองด้วยใจ และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เสาะหา องค์เจ้านายจะทรงทอดทิ้งเป็นนิจหรือ และจะไม่พอพระทัยอีกเลยหรือ ความรักมั่นคงของพระองค์ยั้งหยุดอยู่เป็นนิจหรือ พระสัญญาของพระองค์สิ้นสุดทุกชั่วชาติพันธุ์หรือ พระเจ้าทรงลืมที่จะเมตตาหรือเพราะความกริ้วพระองค์จึงทรงยับยั้งพระกรุณาหรือ เสลา และข้าพเจ้ากล่าวว่านั่นแหละเป็นความทุกข์ของข้าพเจ้าคือที่พระหัตถ์ขวาขององค์ผู้สูงสุดเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าจะระลึกถึงพระราชกิจทั้งหลายของพระยาเวห์ใช่แล้ว ข้าพระองค์จะระลึกถึงบรรดาการอัศจรรย์ของพระองค์ในสมัยก่อนๆข้าพระองค์จะใคร่ครวญถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์และตรึกตรองถึงกิจการของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระมันคาของพระองค์บริสุทธิ์ พระองค์ใดจะยิ่งใหญ่อย่างพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำการอัศจรรย์ผู้ทรงสำแดงฤทธานุภาพของพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลายด้วยพระกรพระองค์ได้ทรงไถ่ประชากรของพระองค์คือลูกหลานของยาโคบและโยเซฟ ข้าแต่พระเจ้า เมื่อทะเลเห็นพระองค์ ทะเลเห็นพระองค์มันก็เกรงกลัว แน่ทีเดียวบรรดาที่ลึกก็สั่นสะท้าน เมฆเทน้ำลงมาท้องฟ้าก็คะนองเสียง ลูกธนูของพระองค์ก็ปลิวไปปลิวมา เสียงฟ้าร้องของพระองค์อยู่ในพายุหมุน ฟ้าแลบทำให้พิภพสว่าง แผ่นดินโลกก็สั่นสะเทือนและหวั่นไหว พระมรรคาของพระองค์อยู่ในทะเล พระวิถีของพระองค์อยู่ในน้ำกว้างใหญ่ ถึงกระนั้นรอยพระบาทของพระองค์ก็ไม่มีใครเห็น พระองค์ได้ทรงนำประชากรของพระองค์เหมือนนำฝูงแพะแกะโดยมือของโมเสสและอาโรน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ เราเห็นสภาพของผู้เขียนซึ่งอยู่ในความทุกข์อย่างมากมายจนไม่รู้จะทำอย่างไรได้ ซึ่ง อาจจะอยู่ในสภาพตอนที่ตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลน เขาได้พยายามร้องทูลเสาะหาพระเจ้าแต่ไม่ได้รับคำตอบจากพระองค์ เขาท้อใจทุกข์ใจเพราะเขารู้สึกว่าพระเจ้าเปลี่ยนไปแล้ว เพราะเขาพยายามเสาะหาพระองค์แต่ก็ไม่พบ แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง และเมื่อเขาระลึกถึงพระราชกิจของพระองค์เขาก็ได้พบพระองค์ คุณผู้ฟังครับสำหรับคนยิวนั้น คำว่าพระราชกิจ เตือนให้พวกเขาระลึกถึงประสบการณ์ในอดีตสำหรับชนชาติของเขาเช่น ประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงช่วยคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ และเมื่อเขาได้ใคร่ครวญต่อไปว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่อย่างไรเขาก็มีกำลังใจฟื้นชื่นขึ้นมาจากประสบการณ์ในอดีตที่พระเจ้าเคยช่วยเหลือพวกเขา แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับเราทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์เจ็บปวดเช่นนี้เหมือนกันนะครับทั้งทุกข์ใจท้อใจหมดหวังอธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกแต่ก็ไม่เห็นมีคำตอบสักทีหนึ่ง ถ้าเช่นนั้นอะไรล่ะที่จะมาช่วยให้เราสามารถเคลื่อนตัวเราเองจากความท้อใจ ไปสู่การวางใจในพระเจ้าและมีกำลังใจได้ ลองให้เรามาพิจารณาดูข้อความที่ผู้เขียนได้เขียนในสดุดีบทนี้นะครับเช่นคำว่าครวญครางตรึกตรองระลึกใคร่ครวญ และถ้อยคำที่บอกว่าแสวงหาภาวนาตรึกตรอง คำเหล่านี้เราได้ใช้ในชีวิตของเราหรือเปล่าในยามที่มีปัญหาและคำเหล่านี้ช่วยให้เราได้รับการปลดปล่อยจากการที่เราได้พบว่าพระเจ้านั้นได้มีสิ่งดีในชีวิตของเราเราเคยมีประสบการณ์ดีๆในชีวิตที่พระเจ้าปลดปล่อยเราช่วยเหลือเรามาแล้วเมื่อเราใคร่ครวญตรึกตรองพิจารณาสิ่งต่างๆเหล่านี้ดูเราก็เห็นว่านั่นพระเจ้าช่วยเรามาแล้วเราก็จะมีใจชื้นขึ้นมีกำลังใจฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องจมจ่อมอยู่กับความทุกข์ใจความท้อใจ จนทำให้เราลืมความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าวันนี้เราเจอกับปัญหาใหญ่แค่ไหน สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรใหญ่เกินกว่าที่พระเจ้าจะแก้ไขไม่ได้ วางใจในพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ช่วยเหลือคนอิสราเอลมาแล้ว ช่วยเหลือเรามาแล้ว และพระเจ้าจะนำเราก้าวพ้นกับความทุกข์ใจ ความท้อใจในวันนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
เจ้าอย่ากลัวเลย ลูกเอ๋ยลูกรักของเรา เสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้ากระซิบเบาๆอยู่ที่ข้างหู เสียงช่างอ่อนหวานนุ่มนวลอบอุ่นน่าดูเต็มด้วยพลังเพิ่มแรงใจสู้บอกว่าอยู่ไม่ห่างเลยน้อ เจ้าอย่ากลัวเลย ลูกเอ๋ยอย่าคลามกลัวไป จงเชื่อมั่นและไว้วางใจ ติดยึดรักไปสุดใจอย่าท้อ จงรู้เถิดนารักของเรายิ่งใหญ่เพียงพอปกป้องคุ้มครองเพิ่มแรงสู้ต่อจงขอแล้วเราจะฟัง อย่าได้สิ้นหวัง จงฟังเสียงเราลูกอย่าเราอยู่กับเจ้าตลอดเวลาปกป้องนำพาชีวาไม่ ห่างร้องเรียกเราเธอจะมืดจะครึ้มหรือยามรุ่งสางเราเองคือผู้นำทางจูงมือเจ้าเดินก้าวไป เจ้าอย่ากลัวเลย ลูกเอ๋ยจงเชื่อวางใจเสียงขององค์พระผู้ทรงไทยกระซิบในใจอยู่ไม่ห่างหาย หนักแน่นมั่นคงก้องหูไม่รู้เสื่อมคลายสถิตกับเราเฝ้ารักไม่นายพระอยู่ไกลตลอดเวลา อย่าได้สิ้นหวัง จงฟังเสียงเราลูกอย่าเราอยู่กับเจ้าตลอดเวลาปกป้องนำพาชีวาไม่ ห่างร้องเรียกเราเธอจะมืดจะครึ้มหรือยามรุ่งสางเราเองคือผู้นำทางจูงมือเจ้าเดินก้าวไป เจ้าอย่ากลัวเลย ลูกเอ๋ยจงเชื่อวางใจเสียงขององค์พระผู้ทรงไทยกระซิบในใจอยู่ไม่ห่างหาย หนักแน่นมั่นคงก้องหูไม่รู้เสื่อมคลายสถิตกับเราเฝ้ารักไม่นายรักอยู่ไกลตลอดเว ลา